คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับติดกับถนนคอนกรีตทั้งสองด้านนะครับที่สำคัญนะครับที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพหมายเลขสองลงมาเพียงสองร้อยเมตรแค่นั้นเอง ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับติดกับถนนคอนกรีตทั้งสองด้านนะครับมีไฟฟ้าประปามีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับที่สำคัญนะครับที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพหมายเลขสองลงมาเพียงสองร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองผือหมู่ที่สองนะครับตำบลหนองหว้านะครับอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งอำเภอบัวลายเนี่ยก็จะเป็นอำเภอที่อยู่ติดต่อกับอำเภอพลนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นรั้วนะครับเป็นรั้วลวดหนามของศูนย์เรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ้านหนองผือนะครับของเราจะอยู่ติดกันเลยนะครับอยู่ด้านหลังศูนย์การเรียนรู้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่ สอง งาน ยี่สิบสี่ ตารางวานะครับ เป็นที่ดินที่ทางเจ้าของนะครับ ต้องการขายยกแปลงนะครับทางเจ้าของเดิมทีตั้งใจไว้จะแบ่งขายนะครับจะแบ่งขายเป็นแปลงแบบนี้นะครับ นี่นะฮะรูปแปลงที่ดิน มีการรังวัดแล้วนะครับรังวัดปักเสาหลักแดงๆไว้เตรียมที่จะแบ่งขายนะครับอตอนนี้ จะให้ทีมงานของเรานะครับมา รีวิวขายเหมายกแปลงไปเลยนะครับเหมายกแปลงไปเลยเผื่อใครอยากจะมา ทำโครงการต่อนะครับตอนนี้สามารถที่จะมา สานต่อโครงการนะครับของทางเจ้าของได้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นทางด้าน ทิศใต้นะครับทางด้านทิศใต้ของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีต ยาวถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรนะครับแล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเส้นเดียวกันนะครับยาวติดถนนคอนกรีตทางด้านทิศตะวันออกนะครับอีก หนึ่งร้อยห้า เมตรนะครับนี่นะฮะจะเป็น ถนนที่วิ่งเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับบ้านหนองผือหมู่ที่สองนะครับตำบลหนองหว้าอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ใกล้กับบริเวณสี่แยกหนองแวงนะครับตลาดหนองแวงห่างจากนี้ไปประมาณกิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็นที่นานะครับเป็นนาน้ำฝน พื้นดินของเราจะอยู่ต่ำกว่าถนนนี่ประมาณสัก หกสิบเซนติเมตรแค่นั้นเองนะครับมีต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นพฤกษ์ใหญ่ๆสูงๆนะครับ ติดถนนคอนกรีตสองด้านนะครับเป็นถนนคอนกรีตที่เข้าไปยังตัวหมู่บ้าน ความกว้างของถนนนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรได้นะครับ ยาวไปจนถึง แนวเขตของบ้านเรือนของเพื่อนบ้านเลยนะครับ เป็นนาน้ำฝนนะครับเป็นที่นาดอนนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับพื้นที่บริเวณนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เมตรนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับทำนาทำไร่ได้นะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น ที่ไร่นะครับเป็นไร่อ้อยนะครับแล้วก็จะมีหมู่บ้านมีชุมชนด้านหน้านะครับ หมู่บ้านชุมชนใหญ่ๆเลยนะครับบ้านหนองผือนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ เนื้อที่เก้าไร่สองงาน ยี่สิบสี่ตารางวานะครับเจ้าของที่ดินมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับจึงต้องการขายเหมายกแปลงเลยนะครับในราคาไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็นเงินทั้งหมด ประมาณ สองล้านแปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ นี่นะฮะ เป็นทางเข้าตัวหมู่บ้านนะครับไฟฟ้าประปานะครับอยู่ติดกับบ้านเรือนของเพื่อนบ้านเลยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถนำมาจัดล็อก แบ่งขายได้เลยนะครับ ใกล้ถนนมิตรภาพหมายเลขสองลงมาแค่ สองร้อย เมตรนะครับจุดนี้จะเป็นอ่า ทางด้านทิศตะวันออกนะครับยาวตรงไปเนี่ย ไปจนถึงรั้วของเพื่อนบ้านนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับทางทิศเหนือนะครับที่ผมเดินมาเนี่ย ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ด้านนู้นนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเมตร หน้ากว้างติดถนนนะครับทั้งสองด้านรวมแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม ภายในแปลงนะครับภายในแปลงที่ดิน ต่ำกว่าถนนนะครับไม่เยอะเลยนะฮะ และไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมมาก่อนนะครับ เป็นที่นาน้ำฝนนะครับเป็นที่นาดอนนะครับพื้นที่บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยด้านในแปลงที่ดินก็จะมีต้น ต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นต้นประดู่นะครับต้นใหญ่ๆเลยนะฮะ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นที่ไร่นะครับแล้วก็เข้าไปยังตัวหมู่บ้าน ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้เลยนะครับ จะเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังศูนย์การเรียนรู้นะครับด้านหลังศูนย์การเรียนรู้ บ้านหนองผือนะครับ นี่นะฮะด้านนี้ก็จะเป็น ที่ไร่นะครับ แนวเขตของเรานะครับไปจนถึงแนวรั้วของเพื่อนบ้านนะครับ ตามหลักสีแดงๆไปเลยนะครับ ยาวติดถนนทั้งสองด้านรวมแล้วอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเมตรเลยนะครับ เสาแดงต้นสุดท้ายนะครับอยู่ติดกับแนวรั้วของเพื่อนบ้านเลยนะครับ ราคานะครับเจ้าของตั้งไว้นะครับไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ ไม่แพงเลยนะครับอยู่ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับหมายเลขสองลงมาแค่ สองร้อยเมตรนะครับห่างจากตัว อำเภอบัวลายนะครับอำเภอบัวลายก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ หกกิโลครึ่งนะครับโรงพยาบาลบัวลายหกกิโลครึ่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นเขตติดต่อกับ อำเภอพลนะครับของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเขตติดต่อกับอำเภอพลก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปหกกิโลครึ่งเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของโลตัสนะครับโลตัสอำเภอพล ก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปนะครับประมาณ สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับส่วน โรงพยาบาลพลนะครับห่างจากนี้ไป ประมาณสิบเก้ากิโลเมตรนะครับนี่นะฮะจะมีรถสัญจรผ่านไปมาประจำนะครับจะเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับแล้วก็จะมีถนนซอยหลักนะครับถนนเส้นใหญ่นะฮะกลางหมู่บ้านอีกเส้นหนึ่งนะครับของเราจะอยู่ ด้านหลังศูนย์การเรียนรู้นะครับบ้านหนองผือหมู่ที่สองนะครับ ตำบลหนองหว้านะครับอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณเก้าสิบกิโลเมตรนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณ สามร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจที่ดินสวยๆนะครับสำหรับสร้างบ้านสวน สำหรับนำมาจัดล็อกแบ่งขายนะครับแปลงนี้ทำได้เลยนะครับทำเลดี หน้ากว้างๆนะครับใกล้ตลาดแค่ ไม่เกินสองกิโลนะครับเป็น ตลาดหนองแวงนะครับสี่แยกหนองแวงก็อยู่ห่างจากนี้ไปกิโลครึ่งนะครับตัวตลาดก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณไม่เกินสองกิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับมีเบอร์ เจ้าของที่ดินนะครับให้ติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ ติดต่อเจ้าของใจดีนะครับพูดคุยง่ายนะครับต่อรองได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการ นำไปดูแลต่อนะครับนำไปพัฒนานะครับจัดล็อกแบ่งขายแปลงนี้สามารถทำได้นะครับเนื่องจาก มีหน้าค่อนข้างกว้างนะครับหน้ากว้างติดถนนถึง สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ